จะไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แทนที่เราจะไปเฝ้ากองแซมมี่ไม่ดีกว่าเหรอหรือยังไง
ครับผม โอ้ยไม่คืองานเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อะไรฮะ จริงๆแล้วป้าต้อไม่ดุหรอก แต่ว่า ต่างคนต่างทำงานนะฮะ
อืม
สรุปคือไม่ได้ไปหาสาวที่ไหนในกองนั้นหรือว่า
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
เรื่องนั้นใครเล่นคะ
ก็อย่างที่หนุ่มก๊อฟบอกนะคะว่าในความสัมพันธ์กับเอมมี่มรกตตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ
ค่ะ อืม
แค่ภาพที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นการไปถ่ายรายการรายการหนึ่งเท่านั้นครับส่วนภาพที่กี่คอป้อนอาหารกันเนี่ยเขาบอกว่าเดินเข้าไปในน้ำตกไกลมาก
ค่ะ
จะเดินช้า เพราะว่าใส่รองเท้าแตะส่วนเอมมี่เขาเป็นคุณหนูหน่อยผมก็เลยบอกว่าอ่ะขี่หลังผมแล้วกันผมเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
อืม ค่ะ
ทำเอาบอกว่าทำไมภาพที่ออกมาดูเหมือนว่าสนิทสนมกันเกินเพื่อนหนุ่มก๊อฟก็บอกว่าสนิทกันมากๆ แต่ว่าเป็นเพื่อนกันครับ ถามว่านะคะเอมมี่เนี่ยบอกว่าทำมากกว่านี้เคยมาแล้ว เพราะว่าเคยจูบปากกันมาแล้วด้วย อันนี้จริงไหมเจ้าตัวบอกว่าจูบปากกันในเฉพาะละครเท่านั้นแหละครับนะคะ
ค่ะ อืม
นอกชีวิตจริงเนี่ยไม่มีแน่นอนกลัวแซมมี่บันทิตาจะเข้าใจผิดไหมเจ้าตัวบอกเลยครับเรื่องนี้ยังไม่คุยกันเลย
ค่ะ
แต่ผมก็เพิ่งรู้ ถามว่าจะไปถามไถ่อะไรกันไหมก็บอกว่าไม่ค่อยได้เจอกันครับ ผมก็ทำงานเต็มที่ครับ แล้วเรื่องที่บอกว่าเชื่อมโยงว่าแซมมี่กับเอมี่เนี่ยตอนนี้กำลังเกาเหลากันเพราะหนุ่มก๊อฟเนี่ยนะคะเจ้าตัวบอกเลยครับว่าผมอะว่าคนที่ทำอะไรไว้ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ แล้วอันนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะเชื่อว่าเขาจะเป็นเกาเหลากันได้นะคะเพราะเรื่องแค่นี้นั่นเองค่ะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะเราก็ยังอยู่กันที่ภาพบรรยากาศงานบวงสรวงละครเรื่องวีรบุรุษกองขยะค่ะที่เป็นละครรีเมคอีกหนึ่งเรื่องของทางช่อง7แล้วก็ยังเป็นละครแนวสะท้อนสังคมอีกด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้หนุ่มก๊อฟเนี่ยมาเป็นพระเอกค่ะและนางเอกก็ได้เป็นสาวน้ำหวานกานพรที่บอกว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนางเอกครั้งแรกแล้วก็เป็นนางเอกเต็มตัวด้วยค่ะมีโอกาสได้เจอตัวสาวน้ำหวานค่ะก็เลยขออัปเดตเลยค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
character ในเรื่องเนี่ยเป็นยังไงคะแล้วก็ร่วมงานกับพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงเขามีกระแสบอกว่าวีรบุรุษกองขยะเนี่ยเป็นละครรีเมคที่มีพระเอกอู๋นวพลเนี่ยเล่นค่ะแล้วก็ได้นางเอกเป็นพี่เมย์บันทิตาค่ะกลัวไหมว่าจะมีกระแสเปรียบเทียบกันเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ค่ะจริงเรื่องนี้นะคะหวานก็รับบทเป็นนิดนะคะก็เป็นผู้หญิงที่เรียกว่า มั่นใจทันสมัยแล้วก็กล้าพูดกล้าทำอย่างเราเนี่ยเจอพระเอกครั้งแรกเราก็รู้สึกเลยว่าแบบชอบ เราก็บอกเพื่อนเลยว่าเราเนี่ยชอบ พี่ก๊อฟ เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองค่ะใช่ค่ะก่อนหน้านี้เคยเล่นด้วยกันในเรื่องพริกกับเกลือ พริกกับเกลือที่มีพี่วีมีแพนมีหวานแล้วก็มีพี่ก๊อฟแล้วก็มีคนอื่นเรื่องนั้น แล้วก็มาร่วมกันเรื่องนี้อีกก็ดีใจค่ะก็แบบก่อนนี้หวังก็โทรหาเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบได้เล่นด้วยกันก็ดีใจค่ะ
แล้วก็เรื่องละครวีรบุรุษกองขยะเหมือนว่าเป็นละครรีเมคซึ่งแต่ก่อนก็คือมีพี่อู๋คนเล่นกับพี่เมย์
ใช่ค่ะมีพี่อู๋กับพี่เมย์ค่ะใช
ค่ะทีนี้ด้วยความที่ว่าเราเป็นนางเอกเรื่องแรกเลย
่ อืม
คือกลัวกระแสไหมว่าคนจะเอาไปเปรียบเทียบกับพี่เมย์ใช่กับเวอร์ชันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปรียบเทียบ อะไร คือจริงๆหวานว่าพอเป็นละครรีเมคเนี่ยมันจะมีกระแสนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะที่เปรียบเทียบแต่ว่าจริงๆอยากให้มองว่า อันนั้นนะณตอนนั้น เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องก็ปรับให้เข้ากับยุคสมัยนั้นแต่พอณตอนนี้คือด้วยความที่มันไม่ได้เป็นละครพีเรียดเพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปบ้างให้เข้ากับตามยุคสมัยนี้อะค่ะจริงๆก็ อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนก็มีเขาเรียกว่าอะไรคะการแสดงหรือว่าอะไรที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะก็อย่างที่สาวน้ำหวานเธอบอกค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยรับบทเป็นนางเอกที่ชื่อว่านิดค่ะเป็นผู้หญิงที่มั่นใจทันสมัยกล้าพูดแล้วก็กล้าทำด้วยค่ะได้ร่วมงานกับหนุ่มก๊อฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่2แล้วที่ได้ร่วมงานกับหนุ่มก๊อฟค่ะเพราะเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็คือละครเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คู่กิ๊กพริกกับเกลือค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอกันเป็นเรื่องที่2ส่วนกระแสเปรียบเทียบเนี่ยเพราะว่าเป็นละครรีเมคเขาบอกว่าเป็นละครรีเมคมันก็จะมีกระแสอยู่แล้วค่ะอยากให้มองว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยต้องปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วก็อย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะเพราะว่าการแสดงหรือ character เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยจะแสดงออกมาเนี่ยมันต่างกันดิเธอก็บอกมาค่ะ
ค่ะ ก็รอดูนะคะสำหรับน้องน้ำมันของเราเพราะว่านี่เป็นละครเรียนเรื่องแรกที่เธอรับบทเป็นนางเอกแบบเต็มตัวเอากำลังใจช่วยเธอด้วยกันแล้วกันเนาะมาต่ออีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับสาวสวยคนนี้ค่ะที่ร่วมละครนะคะเล่นกับวิรบุรุษกองขยะของเราด้วยนะคะสำหรับสาวต่ายชัชดาพรค่ะที่ช่วงนี้ดูว่าเธอจะหายไปสักพักหนึ่งแต่กลับมาคราวนี้ค่ะเพราะเธอรับบทเป็นนี่เลยจ้ากิมหลานค่ะเขาบอกว่าสาวจีนที่อาม่านะคะแม่ของเสียเฮงนะคะจับจองให้เธอเนี่ยนะคะได้ไปแต่งงานกับลูกชายแล้วก็มีนิสัยขี้เกียจสกปรกชอบโกหกและก็สร้างภาพเสมอนะคะก็เนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นการท้าทายบทบาทอีกหนึ่งบทบาทของสาว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ต่ายชัชดาพรเลยทีเดียวนะคะอาจเจอตัวสาวต่ายในงานนี้เราเลยต้องขออัปเดตสักนิดดีกว่านะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเห็นบอกว่าโสดมาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วมีข่าวออกมาว่าตอนนี้สาวต่ายของเราเนี่ยนะคะกำลังคบกับหนุ่มนอกวงการอยู่อันนี้จริงหรือเปล่าคะแล้วไปเจอกันได้ยังไงคะสนิทสนมกันมากน้อยแค่ไหนคนนี้เรียกว่าศึกษาดูใจกันอยู่ใช่ไหมนะคะเหมือนกับว่าต่ายเนี่ยจะเริ่มกลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งรู้สึกอย่างไรบ้างเผื่อใจไว้กับรักครั้งนี้บ้างไหมนะคะและรู้สึกเข็ดกับคนที่อายุน้อยไหมเพราะว่าอย่างที่รู้ดีว่านะคะหลังจากที่เลิกลากับน้องเชนธนาไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สาวต่ายของเราก็ค่อนข้างที่จะช้ำรักสักนิดนึงนะและส่วนเรื่องของการแต่งงานเนี่ยมีคุยกับหนุ่มคนนี้เอาไว้หรือยังคะแล้วพร้อมจะเปิดตัวหนุ่มคนนี้ให้เราได้รู้จักกันเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปฟังต่ายชัชดาพรกันค่ะ
อยู่ไหมคะ
จริงๆเราก็มีคนคุยด้วยอยู่ค่ะ
อืม
นอกวงการ
นอกวงการค่ะ
อืมเป็นนักธุรกิจเออ
ธุรกิจหรืออะไรยังไง
ก็เป็นคนปกติคนทำงานปกติแบบเรานี่แหละค่ะคนทำงาน
ไปรู้จักไปเจอกันได้ยังไงคะกับคนนี้
ก็ เคยคุยกันอยู่ก่อนแล้วคือรู้จักเพราะว่าบางทีแบบว่าไปทำกิจกรรมอะไรที่คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต่ายค่อนข้างแบบ adventure นะมีดำน้ำมีแบบ ล่องแก่งขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็จะมีทีมที่แบบว่า ชอบเที่ยวลักษณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมีโอกาสได้มาเจอกันก็ค่อยๆคุยกันอะไรอย่างงี้
รุ่นเดียวกับเราไหมคะหรือว่าอายุมากกว่ายังไง
อายุมากกว่าอายุมากกว่า
อืมอืม
คุยกันมานานยังคะพี่ต่ายคนนี้
ไม่ นานหรอกค่ะเพิ่งเริ่มคุยกันมากขึ้นแล้วด้วยความที่ต่ายก็ค่อนข้างจะยุ่งไม่มีเวลาที่แบบว่าไปคุกคีอะไรเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้
ก็ค่อยๆคุย
เรียกว่าแฟนได้ไหมคะ
ค่อยๆคุย <laughs> ยังค่อยๆคุยกันอยู่
สนิทสุด สนิทสุดไหมคะพี่ต่ายสำหรับคนนี้
มันคือคือต่ายไม่ค่อยได้มีเวลาได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆหรืออะไรแบบนี้เวลาไปเที่ยวก็ไปกันเป็นทีมซะส่วนใหญ่เพียงแต่พูดได้ว่าพิเศษกว่า คนอื่นเพราะเราไม่ค่อยได้คุยกับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรียกว่าเริ่มศึกษาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
อืมเหมือนพี่ต่ายทิ้งเวลาช่วงการมีแฟนมาสักพักใหญ่เหมือนกันเนาะ
จริงว่าปีแล้วว่า
อืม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 
ปีละ
ปีหนึ่งแล้ว
แสดงเออแสดงว่าเราเริ่มกลับมาที่จะแบบพร้อมจะมีแฟนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ปีละปีกว่าแล้วค่ะ จริงๆแล้วแต่ไม่ได้มองแบบว่ามองว่าการมีแฟนเป็นเรื่อง
อืมอืม
ลบนะก็ยังรู้สึกว่าการแบบถ้าเรามีหัวใจเป็นสีชมพูก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องแย่แล้วไม่ได้แบบว่าปิดตัวเองขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราอยากจะให้แบบทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากไปรีบ
ได้แบบ เหมือน
อันนี้คือแสดงว่าเข็ดกับคนในเลยหรือเปล่าคะพี่ต่าย
จริงๆเราก็เข็ดนะ
อืมเข็ดกับคนอายุน้อยกว่าด้วยใช่ไหม
ก็เข็ดแหละ ไม่หรอกนะบางทีคนที่เขาแบบบางคนที่เขาอายุน้อยแต่ว่าเขามีความพร้อมในหลายเรื่องก็มีเราอย่าไปมองว่าแบบคนอายุน้อยจะไม่ดีอะไรอย่างนี้อืม
เออ อืม เรียกว่าเรื่องแต่งงานอีกนานเลยใช่ไหมพี่
พักก่อนเลยอ่ะ <laughs> พักนานๆใช่ค่ะ
เราพักใหญ่ๆเลย
ก็อย่างที่สาวต่ายเธอบอกแล้วค่ะว่าหนุ่มคนนี้นะคะเป็นหนุ่มนอกวงการค่ะทำธุรกิจนะคะแล้วก็ทำงานตามปกติ ถามว่าไปเจอกันได้อย่างไรนะคะเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจอกันเพราะว่าต่ายเองเป็นคนชอบทำกิจกรรมอะไรที่แบบว่า adventure ท้าทายทั้งดำน้ำล่องแก่งขึ้นเขาเดินป่า
ค่ะ อืม
แล้วคนนี้เขาอยู่ในทริปนี้ด้วยก็เลยทำให้รู้จักกันแล้วก็สนิทสนมกัน
ค่ะ
ถามว่าสนิทสนมกันมากไหมเขาบอกว่าต่ายก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆหรอกค่ะ แค่เวลาไปเที่ยวกันว่างจากงานก็เจอกันนะคะ ศึกษาดูใจคนนี้อยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ค่ะ เหมือนกับว่าน้องต่ายของเราเนี่ยจะเริ่มกลับมีความรักอีกหนึ่งครั้งเจ้าตัวบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้มองว่าการมีแฟนเนี่ยเป็นเรื่องลบนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าหัวใจเราเนี่ยยังเป็นสีชมพูอยู่นะเผื่อใจไว้เจ็บกับรักครั้งนี้ไหมเขาบอกว่าเจ็บมาเยอะและคิดเยอะขึ้นมองความรักโตขึ้นกว้างขึ้น
ค่ะ อืม
ถามต่ออีกค่ะว่าเข็ดกับความรักสำหรับคนที่มีอายุน้อยกว่าไหมเจ้าตัวบอกว่าไม่หรอกค่ะ
ค่ะ
บางคนที่อายุน้อยกว่าเขาก็มีความพร้อม ส่วนเรื่องของแต่งงานอะต่ายบอกเลยค่ะว่าพักเลยค่ะยาวๆเลยค่ะนะ
อืม <laughs>
พร้อมจะเปิดตัวให้เราได้รู้จักเมื่อไหร่เขาบอกว่ายังค่ะ ตอนนี้ต้องขอใช้เวลาศึกษากันให้มากกว่านี้ก่อนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านหนุ่มไม้นนทพันธ์ค่ะที่เป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้ด้วยค่ะก็เลยขอถามเลยค่ะถึงที่ว่าไปผ่าตัดไส้ติ่งมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็สาเหตุที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากอะไรรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยกลับมาทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็เขาบอกว่าเพิ่งต่อสัญญากับช่อง7เนี่ยต่อไปกี่ปีคะและถ้าสมมติว่าได้ย้ายช่องแล้วไปเป็นพระเอกเนี่ยจะไปไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
วันแล้วที่ผ่า
ผ่าตั้งแต่วันที่ 6พฤษภาครับ
อืม
ก็
อ๋อเดือนหนึ่ง
6นอนอยู่3คืนคืน6คืน7คืน8แล้ววันที่9ก็ออกจากโรงพยาบาลแต่ช่วงนั้นถ่ายเรื่องสุภาพบุรุษบ้านทุ่งอยู่ด้วยก็ต้องออกจากโรงพยาบาลไปวันหนึ่งเพื่อไปถ่ายละคร
อืมอืม
ก็ข้างล่างก็เป็นชุดโรงพยาบาลแต่ข้างบนก็เป็นเสื้อเข้าฉากก็เอาครึ่งตัว
สัญญาไป
ครับก็จริงๆแล้ว นักแสดงช่อง7แทบทุกคนเขาก็เรียกต่อสัญญาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงช่วงต้นปีนี้ครับ
อืมอืม
ก็สมมุติว่าเหลือกี่ปีก็ต่อเพิ่มให้เป็น5ปีอย่างสมมุติว่าล่าสุดผมเหลือ2ปีเขาก็ต่อเพิ่มอีก3ปีให้เป็น5ปี
อืม อืม อืมอืมเราคิดนานไหมคะว่าจะต่อหรือไม่ต่อยังไง
ครับผม ก็ไม่ได้คิดหนักก็คิดว่าก็ต่อเลยครับพอทางช่องมาก็ปรึกษาคุณพ่อกับคุณแม่คุณพ่อกับคุณแม่ก็บอกว่าก็แล้วแต่นะ
อืม
ก็
อืม
ตัดสินใจก็ต่อเลย
คิดว่าเป็นดาราอยากจะต้องเป็นพระเอกจะย้ายค่ายเผื่อได้ไปเป็นพระเอกช่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้าเกิดเป็นพระเอกกันหมดแล้วใครเป็นตัวร้ายครับใช่ไหม
อ่า
ก็ต้องมีบ้างครับบทบาทอื่นๆก็ต้องมีใช่ครับ
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มไม้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ทานข้าวได้เป็นปกติแล้วค่ะส่วนสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากลำไส้ติ่งเนี่ยนะคะขยายตัวแล้วอาหารเนี่ยเข้าไปอุดตันทำให้อักเสบหมอบอกว่าถ้าสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีก็เลยต้องผ่าค่ะพอถามว่ากลับมาทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิมไหมเขาบอกว่าได้เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็เตะฟุตบอลแล้วก็เตะมาได้2อาทิตย์แล้วส่วนสัญญาที่เพิ่งต่อกับช่อง7ไปเขาบอกว่าต่อไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะต้นปีนี้มันเหลือแค่2ปีก็เลยต่อไปอีก3ปีรวมแล้วทั้งหมดก็เหลืออีก5ปีค่ะแล้วพอถามว่าถ้าย้ายไปอยู่ช่องอื่นแล้วได้เป็นพระเอกเนี่ยจะไปไหมเขาบอกว่าถ้าไปเป็นพระเอกหมดแล้วใครจะเป็นตัวร้ายคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ชัดเจนนะสำหรับน้องไม้ของเรานะคะหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนนะคะอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับละครวีรบุรุษกองขยะนะคะที่จะ
ค่ะ
on air ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะเวลา 18:40 น.ทางช่อง 7 สีนะคะถือว่าเป็นละครน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ทางมีเดียสตูดิโอนะคะอยากให้เราได้ดูกันว่าถึงแม้ว่าคนเราเนี่ยจะเกิดกันต่างชนชั้นต่างวรรณะต่างสังคมนะคะแต่เนื้อแท้ของคนแล้วมันอยู่ที่จิตใจฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะแต่วันนี้เวลาของคุยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
B1 ค่ะ
ค่ะเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะนิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ